Hi guys วันนี้พี่ฟ้ามีคำถามมาถามทุกคนค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเวลาเราฟังคนพูดภาษาอังกฤษ แล้วรู้สึกว่าคนเนี้ยพูดดีจังไหลลื่นแบบว่า smooth ดีดีขนาดนี้ทำไมคล่องขนาดนี้นะคะ เหตุผลที่เป็นคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเขาสำเนียงดี หรือว่าเขาพูดเร็วแบบเอาเร็วเข้าสู้นะคะ หรือว่าเขาพูดชัด จริงๆแล้วเหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอ่ะมีการเชื่อมเสียงนั่นเองค่ะ ซึ่งการเชื่อมเสียงหรือว่า connected speech ตรงนี้นะคะ เป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้ภาษาอังกฤษของเรามันดูไหลลื่นแบบ smooth แล้วก็ flow ไปตามธรรมชาติด้วยค่ะ วันนี้นะคะ อี พี นี้ Free English เราก็จะมาโฟกัสกันที่การเชื่อมเสียงในประโยคค่ะ เป็น connected speech อายกตัวอย่างเช่นนะ สมมติเราเจอคำว่า come กับ on come on เราก็ไม่พูดว่า come on come on นะ เราก็ต้องพูดว่า come on come on come on หรือว่า what's กับ up เราก็พูดว่า what's up what's up นะคะ หรือ what are you going to do what are you going to do เราก็ไม่พูดทีละคำนะแบบ what are you going to do มันก็ดูห่างกันไปหน่อย ลองเชื่อมเข้ามา what you're going to do หรือว่า what you're gonna do what you're gonna do หรือแม้กระทั่ง how are you how are you ก็ดูตั้งใจพูดไปหน่อย เชื่อมเสียงสักนิด how are you how are you how are you นั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาแชร์เทคนิคในการเชื่อมเสียงยังไงให้ดูลื่นไหลตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ทำให้เราพูดคล่องขึ้นแน่นอน รวมถึงเราจะเต็มแบบฝึกหัดให้ทุกคนฝึกพูดฝึกออกเสียงไปด้วยกันค่ะทำไมเราถึงต้องฝึก connected speech นะทำไมมันถึงสำคัญ ขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ ข้อแรกเลยคือเราจะฟังเก่งขึ้นค่ะ เพราะในชีวิตจริงเวลาคนเขาพูดเวลาเจ้าของภาษาหรือว่าชาวต่างชาติพูด ไม่มีใครมาพูดช้าๆหรือพูดชัดๆให้เราฟังทีละคำอยู่แล้ว เขาจะพูดแบบเชื่อมเสียงไปเลย ถ้าเรารู้หลักการในการเชื่อม เราก็จะฟังเก่งขึ้น ฟังเข้าใจขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ คือเราจะพูดได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น แน่นอน ฟังมาแล้วเราพูดตาม เราพูดตามสิ่งที่ได้ยินที่มันเชื่อมเสียงกันไปนะคะ ถ้าเราพูดได้ถูก มันก็จะฟังดู smooth แล้วก็ไม่ได้ดูแบบเหมือนหุ่นยนต์แบบเหมือนเปิด dict แล้วก็มากดทีละคำอะไรเงี้ย ไม่ได้ดู robotic แบบนั้นนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ คือเราจะพูดคล่องขึ้นค่ะ มีความคล่องแคล่วนะคะ เพราะว่าเวลาพูดเนี่ยมันจะลื่นไหลแล้วก็ไม่ติดขัด ไม่ต้องมาหยุดมา pause ทีละคำทีละวรรคอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เหมือนเวลาที่เราฟังใครที่เขาแบบพูดไปไวๆแบบเร็วๆลื่นๆอ่ะถ้าเขาพูดเก่ง จริงๆเขาอาจจะไม่ได้พูดเร็ว แต่เขาเชื่อมเสียงปุ๊บ มันเลยดูเหมือนติดกันเป็นพืช แล้วมันก็ดู smooth ดู flow นะคะ ถ้าเราทำได้เหมือนกัน เราก็จะพูดได้เป็นธรรมชาตินั่นเอง ส่วนเหตุผลข้อที่สี่นะคะ ถ้าเราเชื่อมเสียงได้เนี่ย เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ คือพอเราพูดได้ถูก แล้วก็ธรรมชาติ เราก็จะกล้าแล้วก็มั่นใจในการพูดในการสื่อสารกับทุกคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกันนั่นเองอ่ะทุกคนรู้ความสำคัญแล้วนะคะว่าทำไมเราต้องพูดแบบเชื่อมเสียง ดังนั้นเราไปดูเทคนิคดีกว่าว่าแล้วมันทำยังไงล่ะ เทคนิคนะคะ วันนี้จัดมาให้ สี่ ข้อด้วยกันค่ะ เทคนิคการเชื่อมเสียงนะคะ อันแรกคือ consonant vowel C กับ V นะคะ C consonant คือพยัญชนะ ส่วน V V คือ vowel สระ เวลาที่เราเจอพยัญชนะกับสระค่ะ เราสามารถเชื่อมแบบพูดต่อกันไปได้เลย เช่น stop กับ it ปกติเราจะพูดว่า stop กับ it อันนี้พี่ฟ้าพูดแบบตั้งใจออกเลยนะ stop it แต่พอของจริง เอา p กับ i ตัวนั้นไปติดกันเลยค่ะ stop it stop it stop it อ่าดูธรรมชาติเลยเนาะ stop it ต่อมานะคะ consonant consonant C กับ C ค่ะ ถ้าเราเจอเสียงพยัญชนะท้ายคำแรกกับพยัญชนะต้นมันเป็นพยัญชนะเนี่ย เราตัดมันออก เราลดเสียงได้ค่ะ ลบออกได้ เช่น sit กับ down ปกติ sit down มีทั้ง t ทั้ง d ชัด sit down พอของจริง sit down sit down เราไม่ต้องมาเถอะมา sit เถอะแล้วนะคะ เรา sit down sit down ได้เลย หรือ book club club ของคนรักอ่านการอ่านหนังสือนะคะ book club พอของจริงมันเคอเคอพร้อมกัน แล้วก็เคอครั้งเดียวพอค่ะ book club book club หรือว่าคำว่า good day ปกติ good day มันเดมันดีเหมือนกัน แล้วก็เชื่อมแล้วก็ออกเสียงดีครั้งเดียว good day good day เทคนิคที่สามนะคะ จะเป็นเรื่องของ vowel กับ vowel เสียงสระกับเสียงสระ ถ้าคำข้างหน้าลงท้ายด้วยเสียงสระค่ะ แล้วก็คำถัดไปก็ดันขึ้นด้วยเสียงสระอีกเนี่ย มันจะออกเสียงยาก เราก็เลยต้องแทรกเสียงอะไรบางอย่าง เพิ่มเสียงเข้าไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น do กับ it ลองสังเกตนะ do กับ it do it โอ้มันดูเหมือนแบบต้องหายใจแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมา ถ้าแบบอยากออกเสียงเต็มๆคำนะ do it มันเชื่อมดีกว่าให้มัน smooth นะคะ เติมเสียงเข้าไป ในเมื่อ do สระ u u มันมีเสียงวอแหวน มีเสียงตัว w อยู่แล้ว เราก็เสียง w เนี่ยเป็นเสียงเชื่อมค่ะ do it do it ถ้าพูดช้าๆก็เหมือน do กับ with อะวอแหวนไปเลย do it do it แทนที่จะพูดว่า do it do it do it ส่วนข้อที่สี่นะคะ หลักการในการเชื่อมเสียง ถ้าสมมติว่าเสียงไหนที่มันโอ้โหเสียงออกยากมากนะคะ ในการเชื่อม เราก็สร้างเสียงใหม่ขึ้นมาจากคำที่มันเชื่อมกัน เช่น don't กับ you don't you มันแบบเธอแล้วยังเยอะอีกอะ don't you พอรวมกันค่ะ สร้างเสียงใหม่มาแทรกได้เลยเป็น don't you don't you เป็นเสียง ch ch เหมือนเสียงแบบ ch เข้ามาเลยนะคะ don't you Don't you หรือว่า don't ya don't ya ไปเปลี่ยนเสียงให้เขาก็ได้นะ เป็น you เป็น ya ไปเลย don't ya don't ya ทวนนะคะ สี่ หลักการในการเชื่อมเสียง อันแรก ถ้ามีพยัญชนะต่อด้วยสระ คือเราเชื่อมพยัญชนะเอาไปไว้หน้าสระนั้นออกเสียงไปเลย ข้อ สอง ถ้าเราเจอ consonant กับ consonant เสียงมันซ้ำกัน เราก็ออกแค่ consonant เดียว ออกพยัญชนะเดียวค่ะ ลบไปหนึ่งเสียงนะคะ ส่วนข้อ สาม ค่ะ ถ้าเราเจอ vowel กับ vowel สระกับสระ เราก็หาเสียงไปแทรก ซึ่งเสียงนั้นไม่ต้องหาที่ไหนไกล เป็นเสียงลงท้ายของสระด้านหน้านั่นแหละอ่ะเหมือน do กับ with do it นะคะ ส่วนข้อที่ สี่ ค่ะ ถ้าเป็นเสียงที่มาชนกันแล้วมันออกเสียงยาก บางทีเราก็เปลี่ยนเสียงคำเชื่อมตรงกลางไปเลย เหมือน don't กับ you ก็เป็น ch เข้าไป don't you โอเค ทุกคนเข้าใจหลักการทั้ง สี่ ข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า วันนี้เตรียมมา สามสิบ ข้อนะคะ ในการฝึกให้ครบทั้ง สี่ หลักการ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มที่อันแรกนะคะ หลักการของการเชื่อมเสียง เสียงพยัญชนะและสระค่ะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะเริ่มต้นอ่านทีละคำแยกให้ฟัง เสร็จปุ๊บอ่านแบบเชื่อมเสียง ฝึกไปก่อนนะคะ แล้วค่อยพูดแบบเต็มประโยคว่าเสียงนั้นพอเป็นประโยคเต็มๆจะพูดว่าอะไรอ่ะโอเค เริ่มที่ประโยคแรกนะคะ I need it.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  ฉันไม่อยากได้ I don't need it. I don't need it. Play a song. Play a song. Play a song. เปิดเพลงได้ไหม Can you play a song? Can you play a song? Read a note. Read a note. Read a note. รบกวนอ่านป้ายด้วยค่ะ Please read a sign. Please read a sign. Write a book. Write a book. Write a book. พ่อฉันเขียนหนังสือเป็นอาชีพ My father writes a book for a living. My father writes a book for a living.
ตอนตัวอย่างเราพูดว่า write a นะคะ แต่พอของจริง father ปุ๊บ verb เติม s เราก็เลยต้องเชื่อมเสียง s กับ a ไปด้วยกัน writes a book writes a book ส่วน for a living ทำเป็นอาชีพ ก็พูดเชื่อมไปเลย r กับ a for a living for a living My father writes a book for a living. Some of some of some of บางคนไม่เข้าใจสิ่งนี้ Some of the people don't understand this. Some of the people don't understand this. Run into run into run into ผมบังเอิญเจอเขาเมื่อวานนี้ I just ran into him yesterday. I just ran into him yesterday. เจอเมื่อวานก็เลยเปลี่ยน run เป็น ran นะคะ ran into run into. Fall apart fall apart fall apart ชีวิตคู่ของฉันจะไม่มีวันแตกสลาย My marriage will never fall apart. My marriage will never fall apart. Check in check in check in อย่าลืมเช็คอิน เก้าสิบ นาทีก่อนเครื่องออกนะ Remember to check in ninety minutes before the flight. Remember to check in ninety minutes before the flight. Give up. Give up. Give up. อย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม Don't give up no matter what. Don't give up no matter what. Work out. Work out. Work out. เดี๋ยวมันก็ผ่านไปด้วยดี It will all work out. It will all work out. Picked up. Picked up. Picked up. ฉันโทรแล้วแต่เขาไม่รับเลย I called, but he never picked up. I called, but he never picked up. Looking at. Looking at. Looking at. มองอะไรวะ What are you looking at? What are you looking at? หลักการที่สองนะคะจะเป็นเสียง consonant กับ consonant เสียงพยัญชนะกับพยัญชนะพอเจอกันเราสามารถลบเสียงได้ค่ะ Most common most common ลบเสียง t นะคะ most common นั่นคือปัญหาที่พบบ่อยที่สุดเลย That's the most common problem. That's the most common problem. Finished late. Finish late. Finish late. ลบเสียง ed หรือว่าเสียง t ท้าย finish ได้เลยค่ะ Finish late. ขอโทษที่ผมเสร็จช้านะครับ I'm sorry I finished late. I'm sorry I finished late. Work hard. Work hard. Work hard. ผมทำงานหนักมาทั้งวัน I work hard all day long. I work hard all day long. เสียง h หายไปนะคะ Work hard. I work hard all day long. Help me. Help me. Help me. ไม่ออกเสียงตัว p แบบเพอออกมานะคะ ก็คือยังออกเสียง p แต่แค่ปิดปากอะ help L ปุ๊บแล้ว p ปิดปากเลย help help me help me help me รบกวนช่วยหน่อยได้ไหมคะ Can you help me please? Can you help me please? ตรง can you ก็สามารถเชื่อมเสียงได้เหมือนกันนะคะ Can you can you ก็คือเป็นเสียง j เข้ามา แล้วก็จาก u สระ u ก็เป็นการไม่ stress หรือว่าเสียงชวาตัว e กับหัวนะคะ เออสระเออ Can you Can you help me please? Can you help me please? Five days. Five days. Five days. จากเสียง v v พอออกไวๆก็เป็นเสียง f f ไปเลยค่ะ Five days. Five days. ผมทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์ I work five days a week. I work five days a week. Five days คือแบบ five f for fun ไปเลย five days พอ days แล้วต่อด้วย a ก็เชื่อมเสียงเหมือนกันค่ะ Five days a week. Five days a week. Five days a week. ต่อมาหลักการที่ สาม นะคะ เมื่อเราเจอเสียง vowel กับ vowel เสียงสระ แล้วก็ต่อด้วยเสียงสระ เราก็จะเชื่อมเสียงโดยการเพิ่มเสียงพยัญชนะเข้าไป ซึ่งไม่ต้องหาที่ไหนไกลก็เป็นเสียงสุดท้ายของสระด้านหน้านั่นเอง ลองดูตัวอย่างนะคะ Do it do it รวมกันเป็น do it do it มาจากสระอูอูอูมีวอแหวนอยู่แล้วก็เอาวอแหวนต่อนะคะ do it do it ทำทำไปเถอะ just do it just do it สังเกตว่า just พี่ฟ้าก็ไม่พูดว่า just ไม่เสเถอะนะคะอันนี้เป็นเสียงพยัญชนะต่อด้วยพยัญชนะ เราก็เลยลบออกไปเสียงหนึ่งค่ะ จากที่เซเธอเดก็เอาเธอออก just do it just do it go out go out go out จากสระ o นะคะ o o มีวอแหวนอยู่ท้ายเสียงสระอยู่แล้ว ก็วอแหวนมาเชื่อมต่อเลยค่ะ go out go out เลยอะ go out go out คืนนี้ไปทานข้าวเย็นด้วยกันไหมครับ Do you want to go out for dinner tonight? Do you want to go out for dinner tonight? ประโยคนี้นะคะ เชื่อมได้มากกว่า go out อีกนะ Do you เนี่ย do you do you ก็สามารถเปลี่ยน u เป็น เอเฉยๆได้ do you แล้วก็คำว่า want to want to ก็แน่นอน wanna wanna ก็ได้ Do you wanna go out tonight? Do you wanna go out for dinner tonight? Do you wanna go out for dinner tonight? True or false? True or false? True or false? True สระอูอีกแล้วมีเสียงวอแหวนพ่วงมาในสระนะคะ พอเจออเป็นออ่างปุ๊บวออได้เลย True or false? True or false? True or false? อันนี้ถูกหรือผิดนะ Is this true or false? Is this true or false? No idea. No idea. No idea. No สระ o มีวอแหวนอีกแล้วนะคะ ก็เป็น no idea. No idea. ฉันไม่รู้ I have no idea. I have no idea. เมื่อกี้มีการเพิ่มเสียงวอแหวนหรือว่าเวอไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นเสียงเยอะบ้างดีกว่า อันนี้ก็เจอบ่อยเวลาที่สระชนกันนะ เช่น I agree. I agree. I สระ I I อ่ะมันมีเสียงยอยักษ์อยู่ข้างท้ายใช่ไหม I I ก็เชื่อมยอยักษ์ไปเลยค่ะ I agree. I agree. I agree. ฉันเห็นด้วย I agree. I agree.
He asked. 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 He สระ e e ก็มียอยักษ์นะ ก็เป็น e yes ไปเลย He asked. เขาถามว่าเธอมีคำถามหรือเปล่า He asked if she had any questions. He asked if she had any questions. สังเกต He asked if ในประโยคนะคะ สามารถเชื่อมได้ทั้งสองที่เลย He asked ก็เป็น he asked he asked ยอยักษ์ he asked ส่วน asked if ก็ตัว t กับตัว I มาต่อกัน tif ไปเลย He asked if. He asked if. She answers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 . E อีกแล้วค่ะ e e ยอยักษ์ก็เอายอยักษ์ต่อ She answered. She answers. เธอตอบว่าไม่ She answered no. She answered no. Tea or coffee? Tea or coffee? Tea or coffee? Tea สระอียยอยักษ์นะคะ or ออ่างก็เป็นยอไปเลย Tea or coffee? Tea or coffee? รับชาหรือกาแฟคะ Do you want tea or coffee? Do you want tea or coffee? ส่วนหลักการที่สี่นะคะ คือสร้างเสียงใหม่เอาไปแทรกเลยค่ะ จะเกิดในกรณีที่เสียงที่มันมาต่อกันเนี่ยมันออกเสียงยาก แล้วก็มักจะเกิดกับเสียงข้างหน้าเป็น t หรือว่า d นะคะ t d แล้วข้างหลังเป็น y เป็น u บ้างเป็นเป็นยอยักษ์อะ t d แล้วเมื่อ y รวมกันมันก็จะเป็นเสียงอื่นไปเลยเป็นแบบ ch ยกตัวอย่างนะคะ Don't you don't you don't you don't you จากเธอกับเยเปลี่ยนเป็นชอช้างแบบ ch ไปเลย don't you เช่น เธอชอบใช่ไหมล่ะ You like it, don't you? You like it, don't you? เราอาจจะเปลี่ยนเสียงอูเป็นเออก็ได้นะคะ เป็นออกเสียงแบบไม่เต็มอ่ะ เป็นตัวชวาตัวอีกลับหัวนะคะ เป็น don't you don't you Meet you meet you meet you หรือว่า meet you meet you ยินดีที่ได้พบค่ะ Nice to meet you หรือว่า nice to meet you meet you meet you Did you Did you Did you อันนี้ไม่ชอช้างแหละ จะเป็น j j แบบสั่น เหตุผลเพราะว่า did ตัว d ดอเด็กเนี่ยนะคะ มันเป็นเสียงสั่น พอเราแทรกเสียงเข้าไปมันก็ต้องสั่นต่อ d กับ j เมื่อกี้ t t เป็นเสียงลม มันก็เลยเป็น ch ลมเหมือนกันอ่ะคือถ้าเป็นเสียงที่มันชนกันแล้วมันลมก็ลมต่อไป ถ้ามันสั่นก็สั่นต่อไปค่ะ Did you ก็เป็น did you did you did you เมื่อกี้เธอเห็นไหม Did you see that? Did you see that? หรือว่า Did you see that? Did you see that? Would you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  เปิดประตูไว้ให้หน่อยได้ไหมคะ Would you mind holding the door for me, please? Would you mind holding the door for me, please? Would you mind? Would you mind? ข้อสุดท้ายค่ะ Thank you Thank you k กับ y Thank you Thank you ขอบคุณค่ะ Thank you Thank you very much จบไปแล้วนะคะกับแบบฝึกหัด Connected Speech การพูดให้มันลื่นไหลธรรมชาติโดยการเชื่อมเสียงนั่นเอง กับ สี่ หลักการค่ะง่ายมากเลย พยัญชนะเจอสระออกเสียงเชื่อมยาวไปเลย แต่ถ้าพยัญชนะเจอพยัญชนะกันเอง ลดเสียงได้ ถ้าเป็นสระเจอกับสระหาเสียงพยัญชนะไปแทรกตรงกลางให้เขา และสุดท้ายนะคะถ้าเกิดคำไหนที่เป็นเสียงที่คู่กันแล้วออกเสียงยาก เราก็เปลี่ยนเสียงคำเชื่อมตรงกลางได้เลยค่ะโอเคเชื่อว่าทุกคนนะคะน่าจะออกเสียงได้ชัด แล้วก็รู้สึกตัวเองพูดได้เป็นธรรมชาติ แล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยคไหนที่รู้สึกว่าอ่านแล้วติดขัดแบบทำไม่ค่อยได้ก็เม้นมาบอกกันได้นะคะ เผื่อว่าเราจะได้มีแบบฝึกหัดมาให้ฝึกเพิ่ม หรือว่าใครที่อ่านแล้วแบบทำได้แบบติ๊กติ๊กติ๊กถูกหมดเลยแล้วภูมิใจมากๆก็พิมพ์คอมเมนต์มาแชร์พวกเราได้เลยค่ะถ้าใครอยากให้พี่ฟ้ามาช่วยฝึกออกเสียงเรื่องไหนหรือว่ามาพูดประเด็นไหนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษก็พิมพ์มาบอกได้เช่นกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะเชื่อว่าทุกคนสามารถพูดได้ชัดขึ้นฉะฉานคล่องแคล่วลื่นไหลแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆนะคะอยากจะปรบมือให้ทุกคนเลยเก่งมากๆแต่อย่าลืมนะคะการฝึกไม่ใช่ฝึกครั้งเดียวแล้วเราจะพูดได้เลยเราต้องทำเป็นประจำ be consistent นั่นเองค่ะฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะพูดซ้ำๆแบบเดิมก็ได้แต่ว่าทำบ่อยๆจนเราชินจนการเชื่อมเสียงเนี่ยมันเข้าไปอยู่ใน ดี เอ็น เอ อยู่ในเลือดของเรา จะได้ออกมาธรรมชาติที่สุดนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ที่ช่อง knd ของเรานะคะ จะได้มาเจอกับพี่ฟ้าแล้วก็ทีม knd บ่อยๆ มาแชร์ภาษาอังกฤษให้ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันค่ะสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม Stay tuned for the next episode. I'll see you guys later. วันนี้พี่ฟ้าไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย
โลกเปลี่ยนเร็ว เทคโนโลยีไม่เคยหยุดรอ และ Gen Alpha มากกว่า สองพัน ล้านคนทั่วโลกกำลังจะโตไปกับโลกอนาคต โลกที่เราอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน The Standard และซุปเปอร์จิ๋วชวนมาเตรียมพร้อมสู่โลกแห่งอนาคตในงาน Alpha Skill Summit สองพันยี่สิบห้า งานสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ขับเคลื่อนการศึกษา ที่มุ่งสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับ Gen Alpha ผ่าน สาม วันเต็ม ครบทุกเรื่องที่ต้องรู้ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ไอคอนสยาม